สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าก็สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อกี้ตอนที่พี่ประสงค์นำอธิษฐาน พี่ประสงค์พูดคำว่าอะไรนะ อยู่ในแผ่นดินอียิปต์ก็หยิบนู่นหยิบนี่ใช่ไหมคะ สรรเสริญพระเจ้าเลยค่ะ วันนี้จะพูดเรื่องอียิปต์และคานาอันนะคะ เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ แม้ว่าคือวันนี้อาจจะไม่ได้แบบแบ่งปันตรงๆจากข้อพระคัมภีร์ แต่ขอพระเจ้าทรงสัมผัสในใจของเรา ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทรงพลานุภาพ เป็นถ้อยคำแห่งชีวิต เป็นถ้อยคำแห่งการแก้ไขให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงขัดเกลาเจียระไนให้เป็นอัญมณีทรงคุณค่าของพระเจ้าที่ส่องประกายและเป็นพรแก่คนมากมาย ถวายเกียรติแด่พระองค์สูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ ก่อนอื่นเลย โปรเจคเตอร์กลับมาแล้ว ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ ก็เอ่ออยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องเอ่อโปรเจคเตอร์ด้วยค่ะ ก็คือหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เดาว่าเอ๊ะตัวต่อตัวเล็กๆมันมีปัญหาเนาะ กลับบ้านไปก็คือไปลองเลย ปรากฏว่าส่วนที่มีปัญหาน่าจะเป็นตัวสายค่ะ แล้วขอบคุณพระเจ้าเองก็คือพระเจ้าจัดสรรน่ะ ก็คือที่ร้านตอนนี้แบบมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ แล้วก็ที่มันมาด้วยกับชุดกล้องวงจรปิดก็คือสายที่สามารถต่อกับตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็คอมได้ แล้วก็สายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องอาจจะมาแอบดูได้มันสั้น ซึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ มันกระทัดรัดดีมากที่ผ่านมา โอ้โห ลากเป็นแบบว่า <laughs> เหมือนสายยางรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย แต่คราวนี้เป็นสายที่สั้นแล้ว ก็เลยจะทำให้ไม่ต้องแบบว่าเอาตะกร้ามาวางไว้บนโต๊ะเนาะ มันก็จะบัง เออ เวลาแบบถ่ายเก็บบรรยากาศนมัสการ หรือเวลาพี่น้องมาแบ่งปันพระพรบางทีก็จะแบบไม่ได้ขยับกล้องอะไรเงี้ย มันก็จะบัง คราวนี้ก็จะไม่มีตะกร้ามาบังแล้วค่ะ คือแบบว่าดี ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสเปลี่ยนสาย แล้วพระเจ้าก็จัดสรรให้แบบว่ามีสายที่ใช้ใช้การได้อยู่แล้วด้วยนะคะ เอเมน วันพี่น้องจะเห็นว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้โปรเจคเตอร์เพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องนี้เนาะ เพราะว่าเราจะได้เห็นภาพนะคะ อ่ะ เมื่อเราพูดถึงดินแดนแห่งน้ำผึ้งและน้ำนมค่ะ พี่น้องคิดถึงที่ไหนคะ ภูสิงห์ เย้ ฮาเลลูยา อุดมสมบูรณ์มากนะคะ ก็ด้วยส่วนหนึ่งนะ โดยเฉพาะบ้านนี้ก็แบบว่าต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ ก็พี่น้องคิดดูแบบมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆที่บ้านก็มีต้นมะม่วง มีต้นมะกรูด อ่าฮะ แล้วก็มีทับทิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่หลากหลายเหมือนที่นี่ อุดมสมบูรณ์มาก สามารถอยู่กินได้แบบไม่ต้องใช้เงินเลยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะคะ เมื่อมาดูในพระคัมภีร์เขาก็พูดถึงดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เหมือนกัน อ่า ดินแดนนั้นชื่อว่าคานาอัน อ่า พี่น้องพูดด้วยกันค่ะ คานาอัน อ่าพอพูดถึงคานาอันเนี่ย เราก็จะในพระคัมภีร์เนี่ยจะเรียกคานาอันบางทีจะไม่ได้เรียกคานาอันโดยตรงจะเรียกว่าดินแดนแห่งพระสัญญา ทีนี้เอ่อพี่น้องคิดว่าดินแดนแห่งพระสัญญาเนี่ยพระเจ้าสัญญาดินแดนนี้กับใครคะ กับเราหมายถึงว่าแบบเด็กคนภูสิงห์เราจะย้ายไปอยู่คานาอันหรือเปล่าหรือว่าหมายถึงคานาอันฝ่ายกายภาพหรือฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายวิญญาณใช่ไหมคะอ่าในภาพฝ่ายวิญญาณคานาอันฝ่ายวิญญาณคือสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับผู้เชื่อแต่ถ้าเกิดคานาอันในฝ่ายกายภาพอะค่ะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนคนหนึ่งอ่า ทีนี้เอ่อก่อนที่เราจะไปดูถึงเรื่องของคนคนนั้นนะคะ อ่า พี่น้องคิดว่าการที่แผ่นดินมันจะมีน้ำผึ้งและน้ำนมเนี่ยมันสะท้อนอะไรคะหมายถึงมีปัจจัยอะไรที่ทำให้พื้นที่พื้นที่นี้มีน้ำผึ้งเยอะมีน้ำนมอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีถ้ามีน้ำผึ้งมันก็ต้องมีผึ้งใช่ไหม ถ้ามีน้ำนมก็จะต้องมีวัว อ่าใช่เลยก็คือเอ่อ จริงๆสไลด์เนี้ยเอามาจากอาจารย์ที่สอนพระคัมภีร์วิชาเบญจบรรณเมื่อเทอมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือน้ำผึ้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันมาจากผึ้งแต่ว่าเขาบอกว่ามันยังคำว่าน้ำผึ้งเนี่ยยังหมายถึงเอ่อ น้ำที่มาจากอินทผลัมด้วยน้ำที่มาจากผลไม้เป็นน้ำหวานหรืออาจจะหมายถึงน้ำองุ่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่ง น้ำหวานที่ไปบีบไปคั้นมาจากอีกสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคก็แปลว่าดินแดนที่จะมีน้ำผึ้งในที่เนี้ยที่จะอุดมสมบูรณ์ได้ก็ต้องเป็นดินแดนที่ดินดี ปลูกต้นไม้ได้ดีอ่าโอเค จะมีน้ำนมอุดมสมบูรณ์ได้วัวต้องแข็งแรงวัวต้องพันธุ์ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยวัวจะแฮปปี้และมีความสุขได้ <laughs> ก็จะต้องมีทุ่งหญ้าที่ดีใช่ไหมคะคือสะท้อนถึงคุณภาพของแผ่นดินนั้น ฟังแล้วน่าจะเป็นแผ่นดินที่ไปน่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะเพราะว่า มีแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ดีสัตว์ happy เราก็น่าจะ happy ด้วยนะคะเอเมนอ่ารบกวนสไลด์ถัดไปด้วยค่ะทีนี้คำว่าคานาอันเนี่ยปรากฏครั้งแรกมันไม่ใช่ชื่อแผ่นดิน มันคือชื่อของคน เออแล้วคนที่เขาชื่อว่าคานาอันเนี่ยเขาคือลูกของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮามค่ะ เราอาจจะนึกไม่ออกว่าฮามคือใครเนาะแต่ฮามคือลูกของโนอาห์ นี่เชื่อว่าทุกคนในที่นี้รู้จักโนอาห์อย่างแน่นอนก็คือผู้ชายคนนั้นที่มั่นคงในสิ่งที่พระเจ้าสั่งเขา ให้ต่อเรือใหญ่สู้กับน้ำท่วมแม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจแม้ว่ามองด้วยสายตาฝ่ายกายภาพมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่เขาเป็นคนที่มั่นใจว่าพระเจ้าพูดกับเขาและตัดสินใจทำตามแม้โลกไม่เข้าใจเนาะ เรารู้จักโนอาห์อ่ะเพราะฉะนั้นโนอาห์เนี่ยเขามีลูกอยู่สามคนใช่ไหมคะเชมฮามยาเฟตอ่าซึ่งหนึ่งในสามคนนี้ก็คือฮามก็จะมีลูกอ่าแล้วดูสิคะเออในปฐมกาลบทที่สิบข้อที่หก เขามีลูกชื่อคูช อียิปต์ พูดและคานาอัน อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าชื่อของลูกเขาเนี่ยอย่างน้อยๆเรารู้แล้วว่า สองจากสองจากทั้งหมดเนี่ยเรารู้แล้วกลายเป็นแผ่นดินอียิปต์กลายเป็นแผ่นดินคานาอันอ่าทีเนี้ยพี่น้องก็จะเห็นว่าในพระคัมภีร์เนี่ยเวลาเขาตั้งชื่อโซน พื้นที่เนาะก็คือเหมือนจะไปเรียกว่าต้นตระกูลเออไปเรียกชื่อว่าเนี่ยคนเนี้ยที่มาอยู่ในแผ่นดินเนี้ยก็จะเรียกว่าอ่ะเนี่ยแผ่นดินของอียิปต์อ่าก็เลยกลายเป็นชื่อว่าอ่ะตรงนั้นก็เรียกว่าโซนอียิปต์แผ่นดินของคานาอันคานาอันเป็นต้นตระกูลบรรพบุรุษของคนกลุ่มนี้ก็จะเรียกว่าแผ่นดินคานาอันนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ ทีนี้แล้ว ความเป็นแผ่นดินของคานาอันมันเริ่มต้นตรงประมาณแถวๆนี้เลยค่ะในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดเนาะเขาก็พูดถึงว่าเนี่ย เทราก็นำอับรามซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอับราฮัมเนาะบุตรของเขาเนาะบุตรของเทราแล้วก็โลดอ่าเรารู้จักอับราฮัมและโลดใช่ไหมคะเขาก็เออ เนี่ยแล้วก็ซารายบุตรสะใภ้ก็คือภรรยาของอับราม ออกเดินทางจากเมืองเออ เพื่อเข้าไปอยู่ในดินแดนคานาอันแต่ระหว่างทางไปผ่านแผ่นดินที่เรียกว่าฮาราน ในช่วงแรกเนี่ยเราก็เลยได้ยินว่าอับราฮัม ออกจากเมืองเออแล้วก็มาอยู่ที่เมืองฮารานแล้วก็ยังไม่ได้ไปที่คานาอันโอเคเสร็จแล้วเนี่ยอับราอับรามเนี่ยก็อาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันส่วนโลทอยู่ในที่ราบ ก็คือถ้าพี่น้องจำได้มันจะมีอยู่เหตุการณ์ช่วงหนึ่งนะคะเดี๋ยวยังไง ฝากอาจารย์ชายเพิ่มเติมด้วยนะคะ <laughs> แบบว่าถ้าเกิดว่าเออมันจะมีเหตุการณ์อยู่ก็คือว่าอับรามกับโลทเนี่ยเขามีฝูงสัตว์ซึ่งพระเจ้าก็อวยพรมากเนาะเพราะว่าเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็คือเป็นคนของพระเจ้าฝูงสัตว์เยอะแยะเลยแล้วปรากฏว่าหญ้าไม่พอเออเขาก็เลยเหมือนแบบว่าอับรามในฐานะที่มีศักดิ์เป็น ลุงหรือน้าเนี่ยค่ะก็คือเหมือนเป็นเป็นญาติที่อาวุโสกว่าก็เลยให้โลทเลือกว่าอ่ะจะไปอยู่ทางนั้นหรือจะไปอยู่ทางนี้ก็คือแยกกันแบบสงบดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็คือโลทก็เลือกไปทางที่มีทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์เนาะเพราะว่าเขาก็เขาก็ต้องเลี้ยงสัตว์อ่ะเขาก็อ่าเลือกไปทางหญ้าเขียวแต่ว่าก็คือตัวอับรามหรือว่าอับราฮัมเนี่ยก็คือให้พระเจ้านำเนาะก็ไปในทางที่อาจจะไม่ได้ดูอุดมสมบูรณ์นักแต่ว่าก็คือเป็นทางที่พระเจ้าจัดสรรนะคะแล้วก็มีเรื่องราวมากมายเลยพี่น้องสามารถไปอ่านในปฐมกาลได้นะคะทีนี้ต่อมานะคะก็คือ
ที่จะเกี่ยวข้องกับความเป็นพระสัญญานั่นเองนะคะก็คือในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อแปดบอกว่า เราในที่นี้ก็คือพระเจ้าพูดกับอับราฮัมเนาะจะให้ดินแดนที่เจ้าอาศัยอยู่อย่างคนต่างด้าวนี้ก็คือตอนที่อับราอับรามเนี่ยไปอยู่ในคานาอันเนี่ยเขาอยู่เหมือนเป็นคนต่างชาติเพราะว่าเขาอพยพมาจากเมืองเออใช่ไหมคะเออเขาก็แบบย้ายย้ายมาอะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยอับรามเนี่ยอาจจะอยู่ที่เนี่ยเหมือนกับคนต่างด้าวนะเออแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาจะได้กรรมสิทธิ์นิรันดร์ อ่าแล้วพระองค์พระเจ้าก็บอกว่าพระพระองค์จะไม่ใช่แค่เป็นพระเจ้าของอับราฮัมเท่านั้นแต่จะเป็นพระเจ้าของลูกหลานของอับราฮัมด้วย ก็เป็น สัญญารักที่พระเจ้าจะอวยพรเขานั่นเองนะคะเอเมนทีนี้ค่ะบางทีพอเราได้ยินบอกแผ่นดินพันธสัญญามีน้ำผึ้งน้ำนมบริบูรณ์และทีนี้เนี่ยมันมันบริบูรณ์จริงๆหรือเปล่าอ่าในสไลด์ก็บอกว่าคานาอันมีทั้งส่วนที่อุดมสมบูรณ์และแห้งแล้งค่ะ อ่าในสไลด์ถัดไปนะคะ ก็คือเอ่อในเฉลยธรรมบัญญัติอะค่ะก็คืออันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่โมเสสใช่ไหมเกี่ยวกับโมเสสแล้วก็คนเอ่อลูกหลานของยาโคบที่ไปอยู่ในอียิปต์ในสภาพทาสแล้วพระเจ้าก็ช่วยกู้เขาให้เป็นอิสระ อ่ะทีนี้เนี่ยก็คือ คนอิสราเอลเนี่ยก็บ่นมาตลอดทางบ่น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  เข้าใจ <laughs> ก็บ่นตั้งแต่ตอนอยู่ในอียิปต์จนพระเจ้าช่วยออกมาจากอียิปต์จนเดินทางมาก็บ่นหาเรื่องบ่นเก่งทีนี้เนี่ยก็คือเอ่ออันนี้ในพระคำในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเนี่ยก็บอกว่าเพราะว่าแผ่นดินซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้น ไม่เหมือนแผ่นดินอียิปต์อ่าก็คือปลายทางคือคานาอันสัญญาตั้งแต่สมัยอับราฮัมแต่ว่าจะมาสำเร็จในช่วงที่เป็นโยชูวาใช่ไหมคะ ไม่เหมือนอียิปต์อ่าอียิปต์เนี่ยอุดมสมบูรณ์แล้วพี่น้องสังเกตว่า ท่านหว่านพืชและเอาเท้ารดน้ำบ้านใครเอาเท้ารดน้ำต้นไม้บ้าง ไม่มีใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะต้องอาจจะเดินหรือว่าใช้มือใช่ไหมแต่ว่าการที่บอกว่าคนอียิปต์เนี่ยใช้เท้ารดน้ำได้เนี่ยเพราะว่า มันอุดมสมบูรณ์มากมันไม่ต้องออกแรงเลยในการที่จะปลูกพืชดูแลคือยังไงก็เขียวยังไงก็งอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สมัยที่ชาวอิสราเอลอยู่ในอียิปต์เนี่ยแม้ว่าเขาจะอยู่ในสภาพทาสเนาะแต่ว่าเป็นทาสแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขายแรงงานเออไม่มีอิสระในการใช้ชีวิตแต่ว่ายังไงก็มีอยู่มีกิน เออยังไงก็มีอยู่มีกินแต่ว่าอาจจะไม่มีอิสระอิสระในการแสวงหาพระเจ้าเนาะนั่นคือสาเหตุว่าทำไมโมเสสถึงจะต้อง ลุกขึ้นแล้วก็พาคนให้ออกมาใน ออกมาจากอียิปต์นะคะอ่ะทีนี้ ในคานาอันเนี่ย มีทั้งเนินเขาและหุบเขา อ่ะทีนี้ พี่น้องเคยได้ยินคำว่าทะเลตายไหมคะ ทะเลตายทำไมตายอะคะ มันเค็มมาก
เค็มมาก
มันแบบไม่มีอะไรอยู่ได้เลย เพราะมันเค็ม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  ทีนี้ถามว่าทำไมทะเลตายมันถึงเค็มขนาดนั้นนะคะ ทีนี้พี่น้องจะเห็นส่วนอันนี้ก็คือเหมือนถ้าเกิดเอาแผ่นดินคานาอันมาแล้วตัดด้านขวาง ก็จะเห็นบริเวณที่เป็นซ้ายสุดเนี่ยเป็นทะเลที่เรียกว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อยู่ในทวีปยุโรปนะคะ อ่า มันก็จะรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเขาบอกว่าอากาศมันจะอบอุ่น จะเป็นบริเวณที่ปลูกมะกอกแล้วก็องุ่นได้อย่างดีเลยนะคะ ทีนี้พอเห็นไหมคะ ลาดขึ้นมาเป็นภูเขา อ่า เยรูซาเล็มอยู่บนภูเขา อ่า เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าอะไรพระแบบมันจะมีหลายๆเพลงที่แบบว่าพากันขึ้นไปที่ภูเขาอะไรเงี้ย ก็คือไปที่เยรูซาเล็ม เพราะว่าเป็นที่ที่มีพระวิหารเนาะ แต่ว่าในพระคัมภีร์เดิมในส่วนนี้เฉลยธรรมบัญญัติยังไม่มีพระวิหารนะคะ ทีนี้เมื่อเรามองออกมามันจะมีช่วงที่ตกฮวบลงไปนะคะ ตรงนั้นนะคะ ก็คือบริเวณที่เป็นระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลที่ที่ทะเลตายอยู่ สังเกตว่าเนี่ยมันต่ำกว่าทะเลทางซ้ายมืออีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งแร่ธาตุความเค็มต่างๆ มันจึงมากระจุกกันอยู่ที่ทะเลตาย นี่คือสาเหตุว่าทำไมมันตาย ทำไมมันเค็ม เพราะว่ามันอยู่ในที่ลึก เออฝนตกมาแร่ธาตุก็ช้าๆๆไล่มาไล่ไล่มาตรงนี้มันก็เลยเค็มนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ยคานาอันเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนเหนือ ส่วนกลาง ส่วนใต้ ความอุดมสมบูรณ์จะไปกระจุกกันอยู่ตรงภาคเหนือนะคะ สไลด์ถัดไปอะค่ะ อ่า เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าภูเขาเฮอร์โมน ภูเขาเฮอร์โมนเนี่ยเราเห็นไหมว่ามันสีขาว แปลว่ามันสูงในระดับที่มีหิมะ มีน้ำแข็งอยู่ เอ่อ บริเวณเทือกเขาเฮอร์โมนเนี่ยเป็นต้นน้ำของแม่น้ำจอร์แดน เออ ก็คือไอ้น้ำแข็งข้างบนภูเขามันก็ค่อยๆละลายละลายแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเนี่ยมีตึกรามบ้านช่องตั้งอยู่นะคะ แล้วก็พื้นที่สีเขียว ก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ ก็จะมีทุ่งหญ้าข้าวสาลี ก็แปลว่ามีอยู่มีกินเนาะ อ่า ต่อมาเลยค่ะ อ่ะ น้ำผึ้งและน้ำนม วัว ในพระคัมภีร์เนี่ยจะมีกล่าวถึงวัวแห่งบาชาน คือเป็นวัวตัวใหญ่ กล้ามเนื้อใหญ่มากอะไรเงี้ยนะคะ ก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ต่อมาค่ะ ภาคกลางค่ะ เนี่ยแม่น้ำ <laughs> พี่น้อง คลองชลประทานหน้าโบสถ์ยังใหญ่กว่าเลยใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คือแม่น้ำจอร์แดน เขาเรียกแค่นี้ว่าแม่น้ำ แต่ถ้าคนภูสิงห์หรือว่าคนศรีเกตไปอยู่เนี่ย ก็คงเรียกว่าคลองเนาะ เพราะว่าบ้านเราใหญ่กว่านี้เนาะนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบกันภาคเหนือก็มีเขียววัวตัวใหญ่ ภาคกลางมีสิ่งที่เรียกว่าแม่น้ำแต่หน้าตาเหมือนคลอง และข้างใต้คือแห้งแล้งทะเลทรายอย่างนี้นี่เองนะคะ ทีนี้มันบทเรียนนี้สะท้อนอะไร เออ พี่น้องคิดว่าพระเจ้าจะนำพี่น้องไปอยู่คานาอันเนี่ย พี่น้องจะได้ไปอยู่ภาคไหนคะ พี่น้องจะได้ไปอยู่ภาคไหน ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างคานาอันกับอียิปต์อะค่ะ ในฝ่ายจิตวิญญาณของเราเราเลือก เอ่อ ที่จะอยู่อย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ แร้งแค้นในฝ่ายจิตวิญญาณ แต่มีอยู่มีกินในฝ่ายกายภาพ หรือแร้งแค้นในฝ่ายกายภาพ และมีอยู่มีกินในฝ่ายจิตวิญญาณ หรือขอมีอยู่มีกินทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณ อ่า อันนี้แบบมันเป็นคำถามที่คิดว่าพี่น้องมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะ หลายๆครั้งอะค่ะ บางทีเราก็รู้สึกว่าฝ่ายกายภาพเราลำบากเนาะ แบบ อืม แต่อย่างน้อยๆอะเรามีเสรีภาพในฝ่ายจิตวิญญาณ เออ ก็รู้สึกเหมือนมอง พอพูดอย่างเงี้ยก็นึกถึงชีวิตของตัวเองก่อนหน้านี้ที่แบบทำงานประจำอยู่กรุงเทพ อ่ะ มันก็สบายนะ โอ้ เดือนก็ดีไงมีงานประจำอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในบ้านของตัวเองก็เป็นที่ที่คุ้นเคยรู้สึกสบายอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ เออ เราก็รู้ว่าพระเจ้าเรียกเรา แต่ว่า อ่ะ มันก็ต้องปรับตัวหลายๆอย่าง โอเค ไม่มีงานประจำด้วย ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยได้ค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมงไหนไม่ได้ทำก็คือไม่ได้เงิน เราก็จะต้องใช้ความคิดบริหารจัดการทรัพยากรในฝ่ายกายภาพตัวเองมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือเรา เรารู้แหละว่าพระเจ้าเรียกเรา แล้วการที่เรารู้ว่าพระเจ้าเรียกแล้วเราตอบสนองอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยในฝ่ายจิตวิญญาณนะพี่น้องใช่ไหม บางครั้งเรารู้สึกว่าพระเจ้าเรียกแต่เราไม่สามารถทำตามการทรงเรียกได้ บางทีมันจะรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในพันธนาการบางอย่าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าได้เรียนพระคัมภีร์ด้วย เออ ถ้าเกิดทำงานประจำเนี่ยจะเรียนอันเนี้ยไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะต้องอยู่หน้าจอคอมช่วงแบบ แล้วก็เป็นการเรียนการ การสอนช่วงเช้าช่วงบ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า อืม โอเค ถ้าเกิดว่าพระเจ้าเรียกเรา เออ แล้วก็การจัดสรรดูแลของพระองค์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สบายทุกอย่างนะพี่น้อง เมื่อวานนั่งรถอยู่กับอาจารย์ชาย แล้วก็คุยกันหลายๆเรื่องแหละ แล้วก็ เอ่อ อาจารย์ชายก็พูดถึงเปาโล เออ เปาโลมีหนามในเนื้อเนาะ เออ อย่างน้อยๆก็คือเหมือนเหมือนทำเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้เขารู้ว่าเขาจะต้องดำเนินชีวิตยังไงต่อพระพักตร์พระเจ้า ถ้าเกิดทุกอย่างมันราบรื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบบางทีเราก็คงจะลืมพระเจ้าได้ง่ายๆ ก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะ ก็ขอให้พระเจ้านำพี่น้องสู่คานาอันฝ่ายจิตวิญญาณเนาะ แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละ เราบางครั้งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในความลำบากฝ่ายกายภาพก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เพราะว่านี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ว่าในฝ่ายจิตวิญญาณพระเจ้าปรารถนาให้เราอิ่มเอมและมั่งคั่งแน่นอน ก็อยากจะหนุนน้ำใจกันและกันนะคะ ก็ขอพระเจ้าสัมผัสในใจของเราทุกคนเลย เอเมน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ เอ่อ เรื่องราวที่อยู่ในพระคัมภีร์เป็นเรื่องราวที่สอนใจเราในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินคานาอัน มันอาจจะไม่ได้อุดมสมบูรณ์ทั้งเขตแดนนั้น แต่ว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงมีแผนการอันดี ถ้าอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์แล้วแม้แม้ว่าเราจะมองด้วยสายตาฝ่ายกายภาพ อาจจะมีความขาดแคลนอยู่บ้าง อาจจะมีความลำบากอยู่บ้าง แต่นั่นก็คือเป็นเหตุที่ทำให้เราได้พึ่งพาและใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งคุณภาพชีวิตในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นสำคัญยิ่งกว่าการอยู่ในฝ่ายกายภาพ ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือและประทานกำลังให้กับเราแต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงในด้านที่เรายังอ่อนกำลังอยู่นั้น ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือ ขอพระองค์ทรงประทานทางออกคำตอบสำหรับคำถามและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอให้เราได้มีชีวิตที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปสู่คนมากมายด้วย เราอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะสรรเสริญพระเจ้านะคะ อาจจะไม่ได้มีพระคัมภีร์เยอะเนาะวันนี้ งั้นเดี๋ยวช่วงเวลาต่อไปเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ